ต่อไปข้อ 16 ครับ จากรูปขนาดมวล 10 8 และก็ 6 กิโลกรัมวางอยู่บนพื้นที่มีความฝืด ออกแรงขนาด 120 นิวตัน ลากมวลทั้ง 3 จงหาขนาดของแรงดึงในเส้นเชือก T1 และ T2 มีค่ากี่นิวตัน โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมองแบบนี้หา T1 ก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ อ๋อ ในข้อนี้ไม่บอกความเร่งมาให้ครับ เราก็จะมองรวมก่อนถูกไหม มองรวมก็ยุบมวลทั้ง 3 ก้อนเสมือนเป็นก้อนเดียวกันนะครับ การมองรวมนั้นแรงตึง T ที่อยู่ระหว่างมวลนะครับ จะหายไปหมดในการคิดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดยุบรวมกัน T1 ก็หายไปก่อน T2 หายไปก่อนก็จะเหลือ 120 นั่นเอง 120 รวมกันก็เป็น 24 ใช่ไหม A มันจะได้ A ก็คือ 120 ส่วนด้วย 24 ก็คือ 5 เมตรต่อวินาทีกำลังสองครับ โอเคนะ ทีนี้ได้ A แล้วก็จะมาหา T1 T2 นะครับ เพราะฉะนั้นที่ตัวง่ายสุดนะครับก็คือ T1 นะครับ โดยการมอง T1 ก็สามารถมองที่ 10 กิโลกรัมก็ได้ 8 กิโลกรัมก็ได้ใช่ไหมครับทำนองเดียวกันถ้าเกิดจะหา T2 ก็สามารถมองที่ 8 กิโลกรัมก็ได้ 6 กิโลกรัมก็ได้ ทีนี้ถ้าจะหา T1 นะครับ ผมแนะนำให้เอามวล 10 กิโลกรัมง่ายสุดครับ ก็จากซิกมา F นะครับ เท่ากับ ma ตอนนี้เราจะสนใจมวล 10 กิโลกรัมนะครับ เพราะฉะนั้นแทนมวลไปก่อนเลยก็คือ 10 แล้ว A เป็น 5 นะครับ แรงที่เกี่ยวข้องนะครับ ตามแนวความเร่งนะ ความเร่งนั้นไปตามทิศแกน x ครับ แรงที่เกี่ยวข้องตามทิศความเร่งก็มี T1 เท่านั้นเองนะครับ พวกเราจะได้ T1 ออกมาเท่ากับ 50 นิวตันนั่นเอง โอเคนะครับ ทีนี้ถ้าจะ T2 นะครับ ก็มีสิทธิ์จะคิดที่ 8 กิโลกรัมก็ได้ 6 กิโลกรัมก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบเช่น ทีนี้ผมจะทำให้ดูทั้ง2ก้อนเลย อย่างนี้ดีกว่าเนาะผมถ้าเกิดผมจะมองที่ 8 กิโลกรัมนะครับ เนื่องจากวัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวาถูกไหมครับ ตามที่ผมวาดเลยนะ แสดงว่า T1 ชนะ T โทษครับ T2 ชนะ T1 มันจากสมการซิกมา F เท่ากับ ma นะครับเขียนใหม่นะซิกมา F เท่ากับ ma นะครับ แรงลัพธ์ก็คือ T2 มันจะมีค่าเยอะกว่าใช่ไหมก็เป็น T2 ลบ T1 เท่ากับมวลก็คือที่เราสนใจก็คือ 8 และคูณด้วยความเร่งก็คือ 5 T2 ลบ T1 นะครับตะกี้ได้มาแล้ว T1 50นะครับฝั่งนี้ก็เป็น40ถูกไหม พวกเราเนี่ยจะได้ T2 ออกมาเป็น90 นิวตันนั่นเอง โอเคนะทีนี้บางคนบอกว่าแล้วถ้าเกิดจะมาคิดที่6กิโลกรัมได้6กิโลกรัมได้ไหมคำตอบก็คือได้ครับ เราถ้าเกิดเรามองที่6กิโลกรัมใช่ไหมครับ นี่แหละใช้สมการนี้เยอะใช่ไหม ซิกมา F เท่ากับ ma มองที่6กิโลกรัม วัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวานะครับ ก็คือ120นิวตันต้องชนะ T2 สมการแรงลัพธ์ก็กลายเป็น อะไรนะครับ สมการแรงลัพธ์ ก็จะได้เป็น120ลบกับ T2 เนาะ เท่ากับมวลก็คือ6กิโลกรัม m ก็เป็น5ถูกไหม ทางซ้ายมือเนี่ยก็ได้เป็น120ลบ T2 นะครับส่วนนี้ก็ได้30ถูกป่ะครับ เนี่ย เมื่อแก้สมการเราก็จะได้ T2 เป็น90นิวตันเช่นเดียวกันแล้วแต่มองแล้วแต่ชอบโอเคนะครับ